ราคาไทยมาแล้ว SAMSUNG Galaxy A02 สมาร์ทโฟนน้องเล็กสเปคครบ ให้แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ในราคา 2,999 บาท ราคาไทยมาแล้ว SAMSUNG Galaxy A02 สมาร์ทโฟนน้องเล็กสเปคครบ ให้แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ในราคา 2,999 บาท ล่าสุดทาง Samsung ประเทศไทย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy A02 น้องเล็กรุ่นใหม่ ที่มีราคาอยู่ที่ 2,999 บาท โดยให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์สมาร์ทโฟนรุ่น SAMSUNG Galaxy A02 มีหน้าจอแสดงผลแบบ HD Plus LCD ขนาด 6.5 นิ้ว ดีไซน์แบบมีติ่งทรงหยดน้ำเพื่อใส่กล้องหน้า ใช้ชิป MT6739W ของ MediaTek ให้แรมมาที่3 GB ส่วนรอมให้มาที่ 32 GB รองรับหน่วยความจำเสริมแบบ microSD ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย One UI 2.0 ให้กล้องหลังเลนส์คู่ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และกล้องมาโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 7.75 วัตต์ ผ่านพอร์ตไมโคร USB รองรับการทำงาน 2 ซิม และมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเรื่องของวันวางจำหน่ายนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ